สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับ กรณีการแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลายพรายกระซิบ
ใช่ค่ะ เรื่องคำทำนายเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนอะ
ครับ ข้อมูลที่เราอ้างอิงวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวณวันที่ 6 สิงหาคม 2568 นี้เอง เราจะมาลองคลี่คลายกันดูว่า เอ๊ะ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ทำไมถึงเป็นเรื่องขึ้นมา
แล้วมันสะท้อนอะไรได้บ้างนะคะ โดยเฉพาะที่คำทำนายมันออกมาช่วงที่สถานการณ์จริงมันค่อนข้างอ่อนไหวอยู่แล้วด้วย
ใช่เลยครับ คือเรื่องมันเริ่มจากที่หมอปลายเนี่ยเขาได้ทำนายหรือเผยแพร่คำทำนายออกมา เกี่ยวกับว่าอาจจะมีการปะทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ ซึ่งต้องย้ำว่าเกิดขึ้นช่วงที่แบบว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันก็ตึงๆอยู่แล้ว มีข่าวอะไรออกมาเรื่อย
ครับ พอคำทำนายออกมาปุ๊บ ก็ไวรัลเลย แพร่ไปเร็วมาก
ๆ อืม
แน่นอนว่ามันก็สร้างความรู้สึกหลากหลายนะครับ แต่ที่ชัดๆเลยคือความตื่นตระหนก
ค่ะ โดยเฉพาะคนในพื้นที่เนาะที่อยู่ใกล้ๆชายแดน
ใช่ครับ คือเขาก็คงกังวลกับเรื่องจริงอยู่แล้ว พอมีคำทำนายแบบนี้มาอีก มันก็ยิ่งแบบว่า ไปเพิ่มความรู้สึกไม่มั่นคง
นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการเคลื่อนไหวทางกฎหมาย เมื่อวันที่ 6 สิงหา 68 เนี่ย มีรายงานว่ามีทนายความท่านหนึ่งไปแจ้งความ
อ๋อครับ
ค่ะ โดยให้เหตุผลว่าการกระทำแบบนี้ของหมอปลายอาจจะเข้าข่ายความผิด คืออาจจะทำให้ประชาชนกลัวหรือเผยแพร่ข้อมูลที่กระทบความสงบเรียบร้อยความมั่นคงได้
อืม
ประเด็นน่าสนใจคือ การแสดงความเห็นหรือคำทำนายในช่วงเวลาแบบนี้ล่ะค่ะ ที่มันอ่อนไหว
ครับ เหมือนกับว่าจุดที่เขาโฟกัสกัน ไม่ใช่แค่ตัวคำทำนายเพียวๆ แต่เป็นเรื่องจังหวะเวลา แล้วก็ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ต่อความรู้สึกคน ต่อความสงบเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
แปลว่าเจตนาอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักเท่ากับผลที่ตามมา
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ บริบทกับช่วงเวลานี้สำคัญมากจริง ๆ คือการสื่อสารสาธารณะในช่วงที่สถานการณ์มันเปราะบางหรือมีความขัดแย้งเนี่ย มันละเอียดอ่อนสูงมาก
ครับ
แม้ว่าคนพูดอาจจะบอกว่า เอ้ย นี่ความเห็นส่วนตัวนะ เป็นคำทำนายตามความเชื่อส่วนตัว แต่พอเผยแพร่ออกไปวงกว้าง แล้วมันทำให้คนตกใจ กลัวหรือไม่มั่นคงทางจิตใจมากๆ เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่กระทบส่วนรวมได้ ตรงนี้มันก็โยงไปถึงเรื่องความรับผิดชอบด้วยนะคะ ของคนที่เป็นที่รู้จักมีผู้ติดตามเยอะ
น่าคิดตามเลยครับ มันทำให้เราเห็นภาพความตึงเครียดระหว่างสิทธิในการแสดงออกใช่ไหมครับ ซึ่งก็รวมถึงการทำนายตามความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
ๆ ค่ะ
กับอีกด้านหนึ่งคือความจำเป็นที่ต้องรักษาความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงของสังคม
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ถกเถียงกันตลอดไม่ใช่แค่ในไทยนะคะ
ครับ
เคสนี้ยิ่งเหมือนตอกย้ำบทเรียนสำคัญเลยค่ะสำหรับทุกคนที่สื่อสารสู่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นักทำนาย หรือแม้แต่คนทั่วไปที่ใช้โซเชียลมีเดีย
ครับ
ว่าต้องระวัง
ต้องระวังมากๆครับ
ต้องตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดจากคำพูดเนื้อหาของเรา โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัย ความมั่นคง หรือเรื่องที่สังคมอ่อนไหวมาก
ครับผม คือเส้นแบ่งระหว่างการให้ข้อมูล การเตือนภัยด้วยเจตนาดี กับการสร้างความกลัวโดยไม่จำเป็น หรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามเนี่ย
อืม
มันอาจจะบางกว่าที่เราคิดนะครับ
จริงค่ะ
สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นชัดๆจากเรื่องนี้ก็คือ เหมือนมีแรงปะทะกันอยู่ ระหว่างการแสดงออกส่วนบุคคลในรูปแบบคำทำนาย กับผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
ต่อความรู้สึกปลอดภัย ต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยรวม ยิ่งในภาวะที่สถานการณ์จริง ๆ มันก็มีความไม่แน่นอนอยู่แล้วด้วย
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ คำถามที่น่าชวนคิดต่อส่งท้ายก็คือว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารหรือแม้แต่คำทำนายเนี่ย มันไปได้เร็วมาก
ใช่ครับ
เร็วมากๆ ผ่านโซเชียลผ่านอะไรต่างๆ
ครับ
สังคมเราจะมีกลไกหรือวิธีรับมือกับข้อมูลแบบนี้ ที่อาจจะสร้างความตื่นตระหนกได้ยังไง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่โลกความจริงมันก็ผันผวนคาดเดายากอยู่แล้ว
อืม นั่นสินะครับ นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องขบคิดกันต่อไปนะครับ